จะสวยจะมองกี่ครั้งที่ยังไม่เบื่อ ฉันนั้นไม่เหลือสายตาให้ใคร รู้ไหมว่าฉันแอบเก็บเธอนั้นไว้ในหัวใจ เธอเป็นดวงไม้ของคนข้างทาง เหมือนดวงจันทร์อยู่บนฟ้าไกล เอื้อมมือไขว้คว้าไม่ได้ แค่เพียงมองให้ชื่นหัวใจได้เพียงเท่านี้ หลายหลายคราวอยากจะทักทายต้องคอยห้ามใจทุกที รู้ตัวดีว่าเราห่างกันแค่ไหน เหมือนจันทร์อยู่บนฟ้าที่ฉันเฝ้ามองทุกวัน เจ้าก็ทายไก่ครับ
เล่าน่ะสูรอหอนหนวดเด้อฉันสิบอก
ดูดิหนวดอ่ะ
โอ้ย
หล่อยันหนวดอ่ะ อุ้ยดูดิ อุ้ยยูยิ้มให้ด้วยอ่ะ ยิ้มให้ด้วย อุ้ยขาวอ่ะละขาวอ่ะละ